ปกิณณกธรรม ตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบสาม สนทนาธรรมที่วัดบวรนิเวศวิหาร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก
และเมื่อภวังคจลนะดับแล้วโดยอนันตระปัจจัยก็ทำให้ภวังคจิตเกิด ดวงสุดท้ายของกระแสภวังค์นะคะชื่อว่าภวังคุปเฉทะ นี่ก็ยังคงเป็นภวังค์ยังมีอารมณ์เก่ายังไม่ได้รับผลของกรรมอื่นนะคะ ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจจนกว่าภวังคุปเฉทะดับ เมื่อภวังคุปเฉทะจิตดับแล้วจะให้รับผลของกรรมทันทีเนี่ยไม่ได้นะคะเพราะเหตุว่ายังไม่รู้ว่าอารมณ์นั้นเป็นอารมณ์อะไรก็มีจิตเกิดขึ้นโดยอนันตระปัจจัยและสมนันตระปัจจัยที่รู้ว่าอารมณ์กระทบทางทวารไหน นี่คือการเกิดดับสืบต่อแต่ละวาระที่จิตจะเกิดขึ้นรู้อารมณ์ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ เพราะฉะนั้นจิตที่เพียงรู้ว่าอารมณ์กระทบนะคะยังไม่ใช่การรับผลของกรรมไม่ใช่วิบากจิต แต่ทำกิจอาวัชนะคือรำพึงหรือรู้ว่าอารมณ์กระทบ ทางตาหรือทางหูหรือทางจมูกหรือทางลิ้นหรือทางกายนะคะจิตนี้ชื่อว่า อาวัชนะจิตแต่เมื่อสามารถที่จะรู้อารมณ์ได้ห้าทวารจึงชื่อว่าปัญจทวาราวัชนะจิต เป็นกิริยาจิตยังไม่ใช่เป็นการรับผลของกรรม นี่แสดงความละเอียดของการที่กรรมจะให้ผลนะคะต้องมีอนันตระปัจจัยสมนันตระปัจจัยและเมื่อปัญจทวาราวัชนะจิตดับแล้วหลังจากนั้นวิบากจิต คือจักขุวิญญาณเนี่ยค่ะจึงเกิดขึ้นเห็น นี่คือในขณะนี้นะคะค่อยๆไปยังไม่ถึงสัมปติชนะสันติรณะอะไรนะคะแต่ให้เข้าใจกระแสของกรรมที่จะให้ผล ว่าไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นการอบรมเจริญสติปัฏฐานที่จะรู้ความจริงเนี่ยนะคะไม่มีการทำ ไม่มีการเตรียมเพราะเหตุว่า มีเหตุปัจจัยให้สภาพธรรมจิตกำลังปรากฏในขณะนี้เพราะเกิดแล้ว เพราะฉะนั้นสติระลึกขณะไหนได้ทั้งหมดค่ะไม่มีใครไปจัดสรรให้เห็นเดี๋ยวนี้เกิดได้ยินเดี๋ยวนี้เกิดคิดนึกเดี๋ยวนี้เกิดแต่มีปัจจัยให้ธรรมะเกิดสืบต่อกัน เพราะฉะนั้นแทนที่จะเป็นอกุศลจิตนะคะเป็นโลภะหรือเป็นโทสะหรือว่าเป็นโมหะก็มีการระลึกรู้ลักษณะของสิ่งที่กำลังปรากฏในขณะนี้ แล้วก็มีความเข้าใจถูกว่าสภาพนั้นเป็นนามธรรมหรือเป็นรูปธรรม และถึงจะค่อยๆเข้าใจประเภทต่างๆของจิตนะคะ เพราะเหตุว่าวิบากจิตก็ต่างกับกุศลจิตอกุศลจิต เช่นเห็นเนี่ยค่ะถ้ามีการระลึกได้จริงๆนะคะรู้ว่าเป็นเพียงขณะที่กำลังรู้สิ่งที่ปรากฏ ขณะนั้นไม่ได้รักไม่ได้ชังชั่วขณะที่กำลังรู้ว่าเป็นสภาพรู้ และเวลาที่เกิดความยินดีพอใจขึ้นนะคะขณะนั้นก็มีลักษณะของความติดข้องเกิดขึ้น ถ้าสติระลึกก็จะรู้ได้ว่าไม่ใช่เห็นแต่เป็นอาการติดข้องเป็นลักษณะติดข้อง เพราะฉะนั้นก็จะรู้ชาติที่ต่างกันหรือประเภทที่ต่างกันของจิตว่าจิตที่เห็นก็เห็นทำกุศลอกุศลไม่ได้นะคะมีหน้าที่อย่างเดียวคือเห็นเท่านั้น จะให้จิตเห็นไปคิดใส่บาตรหรือว่าจะไปคิดเมตตากรุณาอะไรก็ไม่ได้เลยค่ะเพราะเหตุว่าเพียงเห็นเท่านั้นเองนี่คือหน้าที่ของวิบากทางตา แต่ว่าหลังจากเห็นแล้วจะเกิดโลภะจะเกิดโทสะหรือจะเกิดกุศลนั่นคือจิตที่ไม่ใช่วิบาก
เรียนถามท่านอาจารย์นะครับว่า ภวังคจิตนี่ไม่ใช่วิถีจิต แต่ในขณะเดียวกันเมื่อภวังคุปเฉทจิตเกิดขึ้นแล้ว อาจจะเป็นจักษุวิญญาณหรือโสตวิญญาณ
อะอย่างค่ะต้องเป็นปัญจทวาราวัชนะจิตก่อน
ต้องเป็นปัจจครับปัญจทวาราวัชชจิต เสร็จแล้วก็มี วิญญาณจิตเกิดขึ้นซึ่งในขณะที่วิญญาณจิตเกิดขึ้นนั้นมีสันติรณจิต สัมปติจนจิตและก็โวทัพพนจิต จิตสามดวงนี้ก็ไม่ใช่ภวังคจิตคือไม่ใช่วิถีจิตเช่นเดียวกัน
เป็นวิถีจิตค่ะ
อ๋อเป็นวิถีจิตแล้วนะครับ
ถ้าไม่ใช่ภวังค์แล้วต้องเป็นวิถีจิตเพราะฉะนั้นหลักที่จะจำได้เนี่ยนะคะก็คือว่าถ้าจะแบ่งจิตอีกประเภทหนึ่ง
ครับครับครับ
เป็นสองประเภทใหญ่ๆก็คือว่า จิตที่เป็นวิถีกับจิตที่ไม่ใช่วิถีแยกได้เลย เพราะฉะนั้นจิตที่ไม่ใช่วิถีเนี่ยค่ะมีอยู่สามประเภทนะคะคือปฏิสนธิจิตภวังคจิตจุติจิต สามจิตนี่เท่านั้นที่ไม่ใช่วิถีจิตนอกจากนั้นแล้วนะคะเป็นวิถีจิตทั้งหมด ที่ใช้คำว่าวิถีหมายความว่า อาศัยทวารหนึ่งทวารใดเกิดขึ้นเพื่อรู้อารมณ์ที่ปรากฏทางทวารนั้น อย่างจักขุวิญญาณจิตเนี่ยกำลังเห็นเนี่ยต้องอาศัยจักขุปสาทะ เพราะฉะนั้นเป็นวิถีจิตอาศัยทวารแล้วก็มีการเกิดดับสืบต่อที่จะรู้อารมณ์ที่กระทบทางทวาร แต่สำหรับภวังคจิตนั้นนะคะรู้อารมณ์โดยไม่ต้องอาศัยทวารจึงไม่ใช่วิถีจิต
ก็ผมเกรงว่าจะค้านกับ คำว่าภวังคจิตเป็นจิตที่ดำรงภพชาติ
ดำรงภพชาติเพราะเหตุว่าไม่ได้รู้อารมณ์ไม่ได้ทำกิจเห็นไม่ได้ทำกิจได้กลิ่นนะคะเพราะว่ากิจของจิตทั้งหมดมีสิบสี่กิจ และการดำรงภพชาติเนี่ยค่ะเป็นกิจหนึ่งในสิบสี่กิจเหมือนกับปฏิสนธิกิจเป็นกิจหนึ่งในสิบสี่กิจจุติกิจเป็นกิจหนึ่งในสิบสี่กิจ กิจเห็นเป็นกิจหนึ่งในสิบสี่กิจกิจได้ยินเป็นกิจหนึ่งในสิบสี่กิจ เพราะฉะนั้นก็ต้องทราบว่าจิตแต่ละขณะเกิดขึ้นต้องทำกิจหนึ่งกิจใดในสิบสี่กิจ ถ้าทำภวังคกิจคือไม่ได้ทำปฏิสนธิกิจไม่ได้ทำจุติกิจ ถ้าทำทัศนกิจคือไม่ได้ทำสวนกิจไม่ได้ทำภวังคกิจไม่ได้ทำจุติกิจ
ขอบคุณครับ
เรื่องความหมายของคำว่าภูมิที่ว่า หมายถึงระดับขั้นของจิตเนี่ยนะคะ ในหนังสือปรมัตถธรรมสังเขปก็ได้กล่าวต่อไปว่าเป็นภูมิของสัมปยุตตธรรมนะคะอยากจะขอให้ท่านอาจารย์กรุณาให้ขยายความว่าหมายความว่ายังไงคะที่ว่าเป็นภูมิของสัมปยุตตธรรมอะค่ะเรียนท่านอาจารย์สุจินต์ค่ะ
ขอเชิญอาจารย์ให้ความหมายของคำว่าภูมิก่อนได้ไหมคะ ไม่ทราบว่าคำนี้เป็นภาษาบาลีแล้วจะมีความหมายอะไรบ้าง เราจะได้ความรู้เพิ่มเติมด้วยค่ะ
ภูมิสองอย่างภูมินะครับภูมิ อันนี้หมายว่ามาจากภูธาตุแปลว่ามีแปลว่าเป็น เป็นลงมิปัจจัยก็เลยเป็นภูมิ ซึ่งเราเรียกว่าภูมิ เรียกทับศัพท์ว่าภูมิ มีความหมายสองอย่าง หมายถึงจิตอย่างหนึ่ง หมายถึงที่สัตว์เกิดอีกอย่างหนึ่ง ที่สัตว์เกิดก็หมายว่าเป็นภูมิหรือบางทีแผ่นดินเราก็เรียกว่าภูมินะครับภูมิแต่ว่าภูมิ ที่กล่าวว่าเป็นระดับเป็นชั้นของจิตเนี่ย อันนี้หมายถึงว่าภูมิเกี่ยวแก่ ระดับตั้งแต่ต่ำไปถึงสูงนะครับมีสี่ระดับ ท่านจึงกล่าวว่า ระดับของจิตนะครับมีสี่ตั้งแต่ต่ำมาไปจนกระทั่งถึงสูงมีสี่ภูมิแปลว่าระดับของจิตนะครับ
ค่ะภูมิมีความหมายกี่ความหมายคะ
อีกอันหนึ่งหมายว่าสถานที่ สัตว์เกิดนะครับ
แต่โดย
ภูมิ
รากศัพท์แปลว่ามี
อ่าแปลว่ามี
เป็นได้ไหมคะ
ทั้งมีทั้งเป็นนะภูนี่แปลว่ามีก็ได้แปลว่าเป็นก็ได้แล้วแต่ว่าท่านยังกล่าวว่าอย่างไรนะครับก็ต้องต้องเอาอย่างเดียวนะครับเอามีก็มีเป็นก็เป็น
ค่ะแต่ที่ใช้คำว่าเป็นภูมิคือระดับของจิตกับสถานที่เกิดของจิตนี่ก็สองความหมาย
ก็ได้ครับเป็นภูมิเป็นระดับของจิตนะครับภูมิหมายว่าระดับของจิตมีสี่ระดับ
นะคะ
มีสี่ภูมินะครับระดับของจิตมีสี่
ค่ะคราวก่อนเราพูดถึงเรื่องชาติของจิตนะคะคือการที่จะศึกษาเรื่องของจิตหรือว่าปรมัตถธรรมเนี่ยค่ะสิ่งที่จะไม่ลืมเลยก็คือว่าเพื่อให้เข้าใจสภาพธรรมะที่กำลังมีกำลังเป็นในขณะนี้ มิฉะนั้นแล้วเราก็จะไม่ต้องพูดถึงเรื่องจิตเรื่องเจตสิกเรื่องรูปนะคะแต่เพราะเหตุว่าขณะนี้มีสภาพธรรมะที่เป็นปรมัตถธรรมคือจิตเจตสิกรูป เพราะฉะนั้นจุดประสงค์ของการฟังที่ลืมไม่ได้เลยคือไม่ใช่ฟังเรื่องราว ของจิตเจตสิกรูปเท่านั้นนะคะแต่ฟังเพื่อให้เข้าใจสภาพของจิตขณะนี้ที่กำลังมี เจตสิกและรูปขณะนี้ที่กำลังมีนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดซึ่งเป็นจุดประสงค์ของการฟังพระธรรมจริงๆ เพื่อให้เข้าใจสภาพธรรมะที่มีอยู่ และในคราวก่อนเราก็ได้พูดถึงเรื่องจิตหลายประเภทเพราะเหตุว่าจิตในวันหนึ่งวันหนึ่งนั้นก็มีมาก เมื่อจำแนกโดยชาตินะคะจิตที่เป็น เหตุคือเป็นกุศล เหตุที่ดีก็มีจิตที่เป็นเหตุที่ไม่ดีคืออกุศลก็มีและก็ยังมีจิตที่เป็นวิบากคือเป็นผลของกุศลจิตและอกุศลจิตและมีจิตประเภทที่เป็นกิริยาจิตคือ ไม่ใช่กุศลไม่ใช่อกุศลและไม่ใช่วิบากก็มีนะคะซึ่งเราก็คงจะค่อยๆพูดถึงตามลำดับ เพราะฉะนั้นวันนี้ที่เราจะจำแนกจิตโดยภูมิก็ต้องเกี่ยวเนื่องกับจิตที่เราได้กล่าวถึงแล้ว คือการศึกษาพระธรรมทั้งหมดเนี่ยค่ะไม่ใช่ศึกษาแยกเป็นส่วนๆแล้วก็ทิ้งไป แต่ว่าสิ่งใดที่ได้ฟังแล้วนะคะก็พยายามให้เกี่ยวเนื่องกันเพื่อที่จะได้เข้าใจชัดเจนขึ้น เพราะว่าเรื่องของภูมิเนี่ยค่ะก็จะต้องเกี่ยวกับจิตโดยประเภทที่เรากล่าวถึงแล้วเช่นกุศลจิตอกุศลจิตวิบากจิตกิริยาจิตจำแนกโดยชาตินะคะในจิตทั้งหมดแปดสิบเก้าหรือหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดดวง ทีนี้ถ้าจะแยกจิตทั้งหมดแปดสิบเก้าหรือหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดดวงโดยภูมิก็คือจิตแปดสิบเก้าหรือหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนั่นเองนะคะแต่ว่าไม่ได้แยกโดยชาติแต่ว่ามาแยกโดยระดับขั้น แต่จิตที่จะแยกโดยระดับขั้นก็ไม่พ้นจากชาติทั้งสี่ เพราะฉะนั้นเมื่อเรียนเรื่องชาติทั้งสี่แล้วนะคะก็ไม่ลืม แต่เอาชาติทั้งสี่นะคะมาจัดระดับเป็นภูมิ ว่าจิตชาติทั้งสี่นั้นนะคะเป็นระดับขั้นไหนบ้าง เช่น สี่ภูมินี่นะคะก็มีกามาวจระจิตหรือกามภูมิเป็นจิตขั้นต่ำที่สุด ขณะนี้เอง ค่ะให้ทราบว่าเป็นปกติในชีวิตประจำวันของมนุษย์และเทวดาซึ่งไม่ใช่พวกรูปพรหมในพรหมโลกนะคะก็จะต้องมีจิตซึ่งเป็นไปในกามคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ เพราะฉะนั้นแม้แต่เรื่องภูมิเนี่ยค่ะเราก็จะตั้งต้นโดยการที่ว่ามีระดับขั้นของจิตสี่ระดับ โดยชื่อก่อนนะคะคือกามภูมิหรือกามาวจระภูมิ ได้แก่กามาวจระจิต คือจิตที่วนเวียนไปทางตาหูจมูกลิ้นกายแม้แต่ใจจะคิดก็ไม่พ้นจากรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเพราะฉะนั้นจิตประเภทนี้นะคะ เป็นกามาวจระจิต อาจารย์กรุณาให้คำอธิบายของกามาวจระจิตด้วยค่ะ
กามาวจระจิตก็แบ่งออกกามะอวจระ แล้วก็จิตนะครับ จิตที่ท่องเที่ยวไปในกาม คือท่านให้ความหมายไว้หลายอย่างนะครับ บางครั้งท่านก็บอกว่าเป็นที่ท่องเที่ยวไปของตัณหา ท่านว่างั้นนะครับ ถ้าแปลตามศัพท์ก็บอกว่ากามะ หมายความใคร่อวจระแปลว่าท่องเที่ยวไป แล้วก็มีจิตอีกอันหนึ่งนะครับ ก็มีความหมายอย่างนี้ครับเป็นที่ท่องเที่ยวไป คือเป็นอารมณ์นั่นเองหมายว่าเป็นอารมณ์ เป็นอารมณ์ของจิตก็ได้หรือ คำว่ากามาวจรจิตเนี่ยเป็นที่ท่องเที่ยวไปของตัณหาก็ได้ท่านให้ความหมายไว้สองอย่างเพราะจิตของเราในเบื้องต่ำเนี่ยก็ส่วนมากก็มีตัณหามาก
หมายความว่าจิตภูมินี้จะไม่พ้นไปจากกาม
ครับไม่ไม่พ้นนะฮะไม่พ้นจากรูปเสียงกลิ่นรสนะฮะ
คือ โผฏฐัพพะนะคะ
ครับครับครับ
จะจำกัดความหมายของคำว่ากามเป็นกามอารมณ์ห้าได้ไหมคะ
กามท่านท่านกล่าวไว้สองอย่างนะครับวัตถุกามและกิเลสกาม วัตถุกามก็หมายว่าจิตนะมักจะมีไอ้วัตถุกามเป็นอารมณ์เสมอเช่นมีรูปมีเสียงมีกลิ่นมีอะไรเนี่ยเสมอเสมอนี่วัตถุกาม แล้วก็ท่านให้ความหมายว่าอีกอย่างหนึ่ง หมายว่าไอ้รูปเสียงกลิ่นรสเนี่ยเมื่อจิตมีอารมณ์อย่างนี้แล้วก็ เป็นเหตุให้ตัณหาเกิดท่านจึงกล่าวว่าเป็นที่ท่องเที่ยวไปของกามตัณหา ท่านบ่งไว้อย่างนี้นะครับ มีสองในครับ
ค่ะกรุณาขยายความว่าเป็นภูมิของสัมปยุตธรรมอย่างไรนะคะ
อธิบาย
ค่ะเพราะว่าสัมปยุตธรรมและหมายความถึงจิตกับเจตสิกซึ่งเกิดร่วมกัน
ค่ะ
นั่นเองถ้าใช้คำว่าสัมปยุตโดยสัมปยุตตปัจจัยหรือสัมปยุตตธรรมนะคะจะไม่หมายความถึงอย่างอื่นเลยนอกจากจิตกับเจตสิกซึ่งเกิดร่วมกัน
ถ้าอย่างนั้นก็เป็นเป็นระดับขั้นของจิตกับเจตสิกที่เกิดร่วมกันใช่ไหมคะ
ค่ะ ถ้าพูดถึงจิตเนี่ยนะคะเราก็จะรวมเจตสิกด้วยทุกครั้งเพราะเหตุว่าจิตจะเกิดโดยไม่มีเจตสิกไม่ได้นะคะและเวลาที่พูดถึงเจตสิกก็จะต้องมีจิตเกิดร่วมด้วย
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าแล้วแต่ว่าเราจะเน้นที่เจตสิกหรือเน้นที่จิตแต่เมื่อจิตเป็นประธานเป็นใหญ่ในการรู้อารมณ์เพราะฉะนั้นเวลาถึงที่พูดถึงจิตเนี่ยนะคะจะรวมเจตสิกด้วย
ค่ะถ้าอย่างนั้นที่ความหมายของภูมิที่ว่าหมายถึงระดับขั้นของจิตและเป็นภูมิของสัมปยุตธรรมอย่างเช่นว่ากามาวจรภูมิอย่างนี้ก็คงจะต้องหมายถึงกามาวจรจิตและเจตสิกที่ประกอบร่วมด้วยค่ะขอบพระคุณ
ค่ะถูกต้องค่ะรวมเจตสิกด้วย
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
มีข้อสงสัยในเรื่องของกามาวจระภูมิหรือว่ากามาวจระจิตไหมคะเพราะเหตุว่าเป็นจิตระดับขั้นต่ำที่สุดค่ะ ภูมิทั้งหมดมีสี่ภูมิคือภูมิขั้นต่ำได้แก่กามาวจระจิตหรือกามาวจระภูมิ สูงขึ้นไปกว่านั้นนะคะก็คือรูปาวจระจิต สูงขึ้นไปกว่านั้นคืออรูปาวจระจิตและสูงสุดคือโลกุตระจิต เพราะฉะนั้นระดับขั้นของจิตเนี่ยค่ะมีสี่ขั้นกามาวจระจิตหนึ่ง รูปาวจระจิตหนึ่งอรูปาวจระจิตหนึ่งโลกุตระจิตหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็เป็นความจริงที่ว่าทุกวันในชีวิตของเรานะคะไม่พ้นจากกามาวจระจิตเพราะเหตุว่าตราบใดที่ไม่ใช่ฌานจิตไม่ใช่รูปฌานไม่ใช่รูปฌานไม่ใช่โลกุตระจิตแล้วเราก็ต้องเป็นกามาวจระจิต
ท่านอาจารย์บอกว่า คือจิตโดดๆนั้นมันไม่มีอะไร ไม่เดือดร้อนแต่พอมีความคิดเกิดขึ้น เห็นแล้วคิดเกิดขึ้นคิดในทางกามก็ได้ คิดในทางที่ไม่ใช่เป็น กามก็ได้หมายถึงปัญญาแล้วถ้าพ้นจากกามที่เราอยู่นั้นน่ะ ทีนี้กับผมอยากจะขอใคร่เรียนถามว่าเราพูดเรื่องจิตแต่จริงๆแล้วเหตุมันไม่ใช่จิตใช่ไหมครับ
เรามีจิตนะคะและเรายังไม่รู้จักจิตค่ะทั้งๆที่พูดเรื่องจิตในขณะนี้จิตก็กำลังทำงานเป็นจิตเห็นจิตได้ยินจิตคิดนึกต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นการที่เราพูดเรื่องภูมิของจิตเนี่ยก็จะได้ทราบว่า ไม่ใช่มีเพียงภูมิคือระดับขั้นของจิตเท่าที่เป็นอยู่ในชีวิตประจำวันเท่านั้น ยังมีจิตมากกว่านั้นอีกนะคะคือจิตที่ระดับสูงกว่านี้ก็มีที่ได้อบรมเจริญความสงบมั่นคงขึ้นจนกระทั่งถึงฌานจิต พ้นจากการที่จะรู้รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ กามารมณ์ทั้งหลายจิตระดับนั้นเป็น รูปาวจระจิตหรือจะใช้คำว่ารูปภูมิก็ได้ เพราะฉะนั้นภูมิไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่เลื่อนลอยแต่หมายความว่าจิตที่กำลังมีในขณะนี้ค่ะเป็นจิตระดับไหน เพราะฉะนั้นจึงจัดประเภทของจิตแปดสิบเก้าประเภทนะคะเป็นสี่ภูมิ ว่าที่เป็นกามาวจระจิตมีห้าสิบสี่ประเภทหรือห้าสิบสี่ดวง ที่เป็นรูปาวจระจิตมีสิบห้าดวง หรือสิบห้าประเภทนะคะที่เป็นอรูปาวจระจิตมีสิบสองประเภทและก็ที่เป็นโลกุตระจิตมีแปดประเภทหรือสี่สิบประเภท เพื่อที่จะให้เราเข้าใจจิตในขณะนี้และจะได้รู้ว่ามีระดับของจิตที่สูงกว่าจิตที่เป็นกามาวจระจิตในขณะที่กำลังเห็นกำลังได้ยินกำลังคิดนึกในขณะนี้
ขอบพระคุณครับ
คือกามาวจรจิตห้าสิบสี่รูปาวจรจิตสิบห้า อรูปาวจรจิตสิบสองโลกุตระจิตแปดหรือสี่สิบพูดถึงระดับขั้นของจิตใช่ไหมฮะกามาวจรจิตห้าสิบสี่ซึ่งประกอบด้วย อกุศลจิตสิบสองในอกุศลจิตสิบสองได้แก่โลภะแปดโทสะสองโมหะสองใช่ไหมฮะแล้วก็มีอเหตุกจิตสิบแปด แล้วก็มีมหากุศลแปดมหาวิบากแปดมหากริยาแปดเหล่านี้เรียกว่ากามาวจรจิตห้าสิบสี่ ซึ่งเป็นเหตุที่จะทำให้สัตว์ เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในกามภูมิสิบเอ็ด ภูมิอันเป็นที่เกิดมนุษย์หนึ่งสวรรค์หกและอบายภูมิสี่ เพราะมีอกุศลจิตสิบสองนะฮะ อบายภูมิทั้งสี่จึงมีภูมิอันเป็นที่เกิด อ่าผมคิดเปรียบเทียบเอาเองละ เช่นมีคนทำผิดกฎหมายเขาจึงสร้างคุกตารางไว้รองรับคนที่ทำผิด เหมือนกับว่ามีอกุศลจิตสิบสองเป็นเหตุนะแล้วก็มีอบายภูมิสี่เป็นภูมิอันเป็นที่อุบัติบังเกิดของสัตว์ที่กระทำอกุศลกรรม ซึ่งมันต้องควบคู่กันใช่ไหมฮะระหว่างระดับจิตแล้วก็ผลคือภพภูมิที่จะไปบังเกิดถ้าได้รูปฌานก็ต้องไปเกิดในรูปภพสิบหกถ้าได้อรูปฌานก็ไปเกิดในอรูปภพสี่ ถ้าได้โลกุตระจิต ก็มีนิพพานเป็นอารมณ์ ท่านี้ครับ
ค่ะ คือเมื่อพูดถึงระดับขั้นของจิตภูมิต่างๆนะคะ ก็จะต้องไปถึงว่าแล้วจิตเนี่ยเกิดที่ไหน ใช่ไหมคะ
ใช่
เพราะว่าไม่ใช่มีแต่จิตโดยที่ไม่มีที่เกิดแต่หมายความว่าเมื่อพูดถึงจิตซึ่งเป็นระดับต่างๆ
อืม
แล้วก็ต้องมีภูมิซึ่งเป็นที่เกิดของจิตด้วย เช่นโลกมนุษย์เนี่ยค่ะ ก็เป็นที่เกิดของกามาวจระจิตนะคะ แต่ว่าถ้าใครสามารถที่จะอบรมเจริญกุศลที่สงบปราณีตขึ้นมั่นคงขึ้น จนกระทั่งถึงรูปฌานขั้นต่างๆ และเวลาที่ใกล้จะตายฌานนั้นไม่เสื่อม คือฌานจิตสามารถที่จะเกิดก่อนจุติจิตได้ ก็จะเป็นปัจจัยให้ปฏิสนธิในรูปพรหมภูมิซึ่งสูงกว่า กามภูมิสิบเอ็ดภูมิ สำหรับกามภูมิซึ่งกามาวจระจิตนะคะมีห้าสิบสี่ประเภท นี่เรายังไม่ได้เรียนเรื่องละเอียด เพียงแต่เราจะจำแนกให้เห็นว่าจิตทุกขณะเนี่ยค่ะ มีความซับซ้อนมาก คือนอกจากจะจำแนกโดยชาติ แล้วก็ยังจะจำแนกโดยภูมิ สองความหมาย คือระดับขั้นของจิตความหมายหนึ่ง แล้วก็ยังมีที่เกิดของจิตขั้นนั้นๆด้วย อย่าง รูปพรหมบุคคลนะคะ ซึ่งได้ฌานแล้วก็ฌานไม่เสื่อม จะไม่เกิดในภูมินี้ จะไม่เกิดในสวรรค์ จะไม่เกิดในมนุษย์ แต่จะมีที่เกิดซึ่งเป็นรูปพรหมภูมิสิบหกภูมิ นี่คือแสดงให้เห็นว่าที่เกิดของจิต ซึ่งเป็นสถานที่ก็มีตามระดับขั้นของจิตด้วย
ที่เรานั่งอยู่เนี่ยนะภูมิที่เป็นที่นั่งอยู่นี้เป็นภูมินี้ภูมิเดียวหรือภูมิอื่นคือออกข้อคิดยังไงท่านวิทยากรท่านจะได้ช่วยสรุปด้วย
ภูมิจริงๆจะมีได้ก็ต่อเมื่อตายนะฮะ
ถ้าเป็นกุศลจิตนะคะ แม้แต่เป็นมนุษย์เนี่ยค่ะ ก็สามารถที่จะเป็นรูปาวจระกุศลจิต อรูปาวจระกุศลจิต หรือโลกุตระจิตทั้งแปดได้
ครับ สมมติว่าผู้ที่เจริญสมถกรรมฐานจนได้ สำเร็จเป็นรูปฌานหรืออรูปฌานแล้วเนี่ย ขณะที่จิตเป็นฌานกุศลจะเป็นรูปฌานหรืออรูปฌานก็แล้วแต่จิตในขณะนั้นถือว่าชั้นของจิตในขณะนั้นเป็นรูปาวจรภูมิหรืออรูปาวจรภูมิ
เพราะเหตุว่าเป็นกุศล
แต่ก็ยังอยู่ในมนุษย์เนี่ยแต่ยังอยู่ในชาในในโลกนี้พูดง่ายๆยังอยู่ในโลกนี้
ต้องได้ภูมิอันนี้ต้อง
เพราะว่าเป็นจิตขั้นกุศลนะ
ค่ะ
จะจะไปอยู่ใน อรูปภพภูมิจริงๆหรืออรูปภพจริงๆก็ต่อเมื่อ
ต้องเป็นรูปาวจระวิบากจิตทำกิจปฏิสนธิ
ต้องเป็นรูปว่าทำทำหน้าที่ปฏิสนธิซะก่อนถึงจะไปอยู่ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผู้ที่ได้ฌานเนี่ยหรือผู้ที่ท่านสำเร็จมรรคผลนิพพานเนี่ย ชั้นของจิตของท่านก็เป็นกุศลนะแต่ว่าสำหรับผู้ที่สำเร็จมรรคผลเนี่ยนะฮะ ท่านยังไม่ตายนะแต่ท่านก็ได้วิบากแล้ว
ถ้าจะให้ชัดนะคะคือกามาวจระจิตเนี่ยนะคะก็มีทั้งสี่ชาติ คือมีทั้งที่เป็นกุศลนะคะและก็อกุศลวิบากกิริยา สำหรับกามภูมิหรือกามาวจระจิต สำหรับรูปาวจระจิตเนี่ยค่ะมีสามชาติเท่านั้นคือไม่มีอกุศล อกุศลทั้งหลายเนี่ยไม่เป็นรูปาวจระจิตหรืออรูปาวจระภูมิหรือโลกุตระภูมิเลย อกุศลต้องเป็นกามภูมิอย่างเดียวระดับขั้นต่ำสุดนะคะ จิตมีสี่ชาติคือกุศลหนึ่งอกุศลหนึ่งวิบากหนึ่งกิริยาหนึ่ง หรือถ้าจะเรียงใหม่ก็เป็นอกุศลต่ำสุดแล้วก็กุศลแล้วก็วิบากแล้วก็กิริยา สำหรับกามาวจระจิตมีจิตทั้งสี่ชาติที่เรากำลังนั่งอยู่เนี่ยค่ะมีจิตทั้งสี่ชาติ